มาดูกันต่อที่เรื่องของมิจฉาชีพบ้าง แน่นอนว่าช่วงนี้มีข่าวเยอะมาก
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นมิจฉาชีพในรูปแบบของ call center
อืมก่อนหน้านี้เราได้มีการรายงานข่าวไปแล้วด้วย
หรือว่า อ่าใช่ แล้วก็มีเรื่องของการจัดส่งอะไรต่างๆ
ครับผม
รวมถึงมาแบบจดหมายทวงหนี้ก็มีนะคะ แบบมิจฉาชีพอะไรอย่างนี้
อ้อ
ซึ่งทางนายกนะคะ ก็เลยมีการสั่งประชาสัมพันธ์ค่ะ เชิงรุกเลยว่าเตือนประชาชนอย่าโอนนะคะ ย้ำต้องปราบให้เด็ดขาดค่ะ พวกแก๊ง call center ค่ะโดยรายละเอียดนะคะก็คือนายธนกรค่ะ วังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เผยความคืบหน้าการปราบปรามการพนันออนไลน์ และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ตามข้อสั่งการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มีความห่วงใยประชาชน ซึ่งได้รับความเดือดร้อนจากการลักลอบเปิดเว็บการพนันออนไลน์จำนวนมาก และการระบาดของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในช่วงที่ผ่านมาโดยนายกรัฐมนตรีได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บูรณาการความร่วมมือปราบปรามมิจฉาชีพและอาชญากรรมออนไลน์อย่างจริงจังและเด็ดขาด สืบสวนให้ถึงต้นตอของขบวนการ แก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน จากการสูญเสียทรัพย์สิน พร้อมสร้างภูมิคุ้มกันแก่ประชาชนให้รู้เท่าทันค่ะ ทั้งนี้นะคะที่ผ่านมาตำรวจศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะสามารถบุกจับฐานปฏิบัติการของเว็บไซต์พนันออนไลน์ขนาดใหญ่ในจังหวัดนนทบุรี ซึ่งมีเว็บไซต์ในเครือข่าย สี่ เว็บไซต์ มีผู้ใช้บริการกว่า สองแสน คนค่ะ มีเงินหมุนเวียนมากกว่า สองร้อย ล้านบาท และสามารถขยายผลเชื่อมโยงไปพื้นที่อื่นได้ค่ะ นายกรัฐมนตรียังเน้นย้ำนะคะ การประชาสัมพันธ์เชิงรุก เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ และสร้างภูมิคุ้มกันแก่ประชาชนให้รู้เท่าทันอย่าโอนค่ะ ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อการถูกหลอกลวง สูญเสียทรัพย์สิน โดยประชาชนผู้ได้รับความเสียหาย หรือพบเบาะแสอาชญากรรมทางเทคโนโลยี สามารถแจ้งความออนไลน์ได้นะคะ ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม ค่ะ ผ่านทางคอมพิวเตอร์ หรือโทรศัพท์สมาร์ทโฟน และทางโทรศัพท์ผ่านหมายเลข หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
ต้องบอกครับว่าก่อนหน้านี้ทางด้านของท่านนายกได้มีการออกมาเปิดเผยเพลงใช่ไหมที่ใช้คำว่าเพลงอย่าโอนอ่าเราต้องทำท่าด้วยนะเพลงท่านี้นะอย่าโอนนะเออ
อ่าใช่ค่ะ <chuckles> อืม
นะเพลงอย่าโอนคุณผู้ชมอย่าโอนนะแต่ผมเชื่อครับว่าณตอนนี้ประชาชนหลายๆคนน่าจะเข้าใจและเข้าถึงแล้วแหละว่าเอ่อมีกลุ่มมิจฉาชีพ
ค่ะ เออหลอกลวงต่างๆ
หลอกลวงหลากหลายรูปแบบเลยก็ต้องฝากเตือนไปด้วยนะครับ